ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์จากข้อสอบ PAT1 เมษาปี 57 ซึ่งโจทย์นะคะบอกว่ากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันนิยามโดย f(x) จะเท่ากับลบ x บวก a เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2 f(x) เท่ากับลบเศษ2ส่วน 5x บวก b เมื่อ x มากกว่าลบ2แต่น้อยกว่า 3 และ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 6x บวก 11 เมื่อ x มากกว่า 3 เมื่อ a และ b นะคะเป็นจำนวนจริง ถ้าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2และลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 นะคะ หาค่าได้ แล้วค่าของค่าสัมบูรณ์ของ a บวก 5b นะคะ จะมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งจากที่โจทย์บอกว่าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2ซึ่ง f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2ก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2จะต้องเท่ากับ f ของลบ2ค่ะ ซึ่งแปลว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ จะต้องหาค่าได้ และ f ของลบ2นะคะ ก็จะต้องหาค่าได้เช่นเดียวกันค่ะ และค่าที่ได้นะคะ ก็จะต้องเท่ากันค่ะ ซึ่งลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ หาค่าได้ ก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย จะต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางขวานั่นเองค่ะ นั่นแปลว่าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2ก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย จะต้องเท่ากับ f ของลบ2และก็จะต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางขวาค่ะ เราก็จะได้ว่าจากฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ 2 จะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 2 ทางซ้าย เท่ากับ f ของลบ 2 และก็จะเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 2 ทางขวานั่นเองค่ะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 2 ทางซ้าย เราก็จะดูที่ x น้อยกว่าลบ 2 ก็คือ กรณีที่ 1 ก็จะได้เป็นลบ x บวก a ซึ่งเมื่อแทน x ด้วยลบ 2 ก็จะได้เป็นลบของลบ 2 บวก a ต่อไป f ของลบ 2 เราก็จะดูที่ x เท่ากับลบ 2 ซึ่งก็จะเป็นกรณีแรกเช่นเดียวกัน ก็จะได้ลบของลบ 2 บวก a ต่อไปลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 2 ทางบวก เราก็จะดูที่ x มากกว่าลบ 2 ซึ่งก็จะเป็นกรณีที่ 2 ซึ่งเมื่อแทน x ด้วยลบ 2 ก็จะได้เท่ากับลบเศษ 2 ส่วน 5 คูณอยู่กับลบ 2 แล้วก็บวก b ฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น 2 บวก a ฝั่งขวาก็จะได้เป็นเศษ 4 ส่วน 5 บวก b ซึ่งเราจะให้สมการนี้นะคะเป็นสมการที่ 1 ต่อไป โจทย์บอกอีกว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 เนี่ยหาค่าได้ ซึ่งการที่ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 เนี่ยหาค่าได้ก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางซ้ายนะคะ จะต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางขวาค่ะ แล้วก็จะได้ว่าจากลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 หาค่าได้ จะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางซ้าย จะต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางขวา ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางซ้าย เราก็ดูที่ x น้อยกว่า 3 ก็คือกรณีที่ 2 เมื่อแทน x ด้วย 3 ก็จะได้เป็นลบเศษ 2 ส่วน 5 คูณ 3 บวก b ต่อมาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางขวา ก็จะดูที่ x มากกว่า 3 และแทน x ด้วย 3 ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลังสอง ลบ 6 คูณ 3 บวก 11 ฝั่งซ้ายก็จะได้เป็นลบเศษ 6 ส่วน 5 บวก b เท่ากับ 9 ลบ 18 บวก 11 ก็จะได้ลบเศษ 6 ส่วน 5 บวก b เท่ากับ 2 b ก็จะเท่ากับ 2 บวกเศษ 6 ส่วน 5 ทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เศษ 10 บวก 6 ทั้งหมดส่วน 5 เท่ากับเศษ 16 ส่วน 5 เมื่อเราหาค่า b ได้แล้ว เราก็สามารถนำค่า b เนี่ยแทนในสมการที่ 1 เพื่อหาค่า a เราก็จะได้ว่า แทน b เท่ากับเศษ 16 ส่วน 5 ในสมการที่ 1 ก็จะได้ 2 บวก a เท่ากับ 4 ส่วน 5 บวก 16 ส่วน 5 ก็จะได้ 2 บวก a ก็จะเท่ากับ 4 ส่วน 5 บวก 16 ส่วน 5 ก็คือ 20 ส่วน 5 ซึ่ง 20 ส่วน 5 เนี่ยก็คือ 4 ก็จะได้ a เท่ากับ 4 ลบ 2 ก็คือ 2 เราก็ทราบทั้งค่า a แล้วก็ค่า b แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ค่าของค่าสัมบูรณ์ของ a บวก 5b เราก็จะได้ว่า ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของ a บวก 5b นะคะ จะเท่ากับ a ก็คือ 2 บวกกับ 5b 5b ก็คือ 16 ก็จะได้เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ 18 เมื่อถอดค่าสัมบูรณ์ออกมา ก็จะได้เป็น 18 ก็คือค่าบวกนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ 18 ก็จะตรงกับตัวเลือกที่ 2 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ